เพื่อนๆดูสิคะ เสื้อ ไปรษณีย์มาส่ง สองร้อยเก้าสิบ ชื่อที่อยู่ก็ ชื่อเรา บ้านเลขที่ก็ถูกต้อง แต่เราไม่ได้ส่งอ่ะ ไม่ได้เคย ไม่ ไม่ได้สั่งเสื้อแบบนี้เลย แล้วสีนี้เราก็ไม่ใส่ด้วย เราใส่แต่สีเทา <laughs> ตลกดีเนาะ โอเค ทำบุญ ทำทานเนาะ ให้คนยากคนจน <laughs> เดี๋ยวนี้เราก็จะเอาไปทำบุญ ก็ปกติก็ใส่ถุงดำ ไม่เคยใส่ใช้ใส่สีนี้เลย ของเราใส่แต่สีเทาๆ <laughs> แม้แต่ผ้าปูก็ยังเทาเลยเนี่ย <laughs> เพิ่งมาถึงเมื่อวาน ตลกดี อืม หากินอย่างนี้ก็มีเนาะ หากินอย่างนี้ก็ได้เนาะ ง่ายดีเนาะ อดอยาก